โจรบุกปล้นพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ ตัดกระจกต่อหน้าต่อตาไร้สัญญาณเตือน ฟังดูเหลือเชื่อใช่ไหม แต่เรื่องจริงยิ่งกว่านิยายเมื่อคลิปเหตุการณ์จริงถูกปล่อยออกมาเผยให้เห็นถึงความอุกอาจและความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยของระบบรักษาความปลอดภัย มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตำรวจฝรั่งเศสเพิ่งเผยแพร่คลิปวิดีโอสุดช็อกแสดงให้เห็นภาพนาทีที่โจรบุกปล้นพิพิธภัณฑ์ลูฟวร์ ลูมิวเซียม ใจกลางกรุงปารีสอย่างอุกอาจ ในคลิปจะเห็นว่าโจรลงมือตัดกระจกตู้โชว์อย่างใจเย็นราวกับไม่มีใครอยู่แถวนั้น แถมที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ ไม่มีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยปรากฏตัวและไม่มีสัญญาณเตือนภัยดังขึ้นแม้แต่น้อย แต่เดี๋ยวก่อน เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้น เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึง เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเป็นช่วงเช้าตรู่ที่พิพิธภัณฑ์เพิ่งเปิดทำการได้ไม่นานนักท่องเที่ยวคนหนึ่งบังเอิญถ่ายคลิปวิดีโอนี้ไว้ได้ขณะที่กำลังถูกอพยพออกจากพิพิธภัณฑ์บริเวณห้องจัดแสดง